คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจะส่งคุณธัญวุฒินะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ สั่งกันมาทั้งหมด 7 ตัวทดสอบก่อนจะส่งครับสามขาจิ๋วก่อนนะครับ เบอร์ 1สีฟ้านะครับ ปุ๊บผ่านนะครับ เบอร์ 2สีเขียวนะครับ ผ่านนะครับ เบอร์ 3สีเหลืองนะครับ รอบนะครับ สุดท้ายนะครับ เบอร์ 4สีแดงนะครับ ปึ๊บโอเค ทั้ง 4 ตัวทดสอบผ่านเรียบร้อยนะครับ ต่อไปชมคลิปการทดสอบ 3 ขามินิเทรนเนอร์นะครับ เลขการทดสอบ D972 D971 D970 นะครับ ชมคลิปการทดสอบก่อนจะส่งกันเลยครับ D970 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ D971 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ชุบโอเค ผ่านครับ D972 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ ทั้ง 7 ตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อย เดี๋ยวทางร้านจะส่งให้ขอบคุณครับ